สบายดีพี่น้องหมดจุกูทุกคนนะจ้ามื้อนี้กะ ตีแผ่นผังแล้วแล้วเนาะมื้อนี้พี่น้องมาสิทำการขุดเสาเด้อพี่น้องขุดหลุมพี่น้องขุด ทางลาวเพิ่นก็สิว่าขุดขุมเนาะพี่น้องเนาะ ไทยก็สิว่าหลุมประมาณนี้นะพี่น้อง มันก็สิ ไปเป็นมือกล้องให้เบาเต้ต่อพี่น้องขุดหลุมต่อเด้อพี่น้องเด้อ มันเลื่อยพี่น้อง เลื่อยออกบ่ค่ะ
เอาใส่แผนผังนะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
สวัสดีพี่น้อง โอ้ยได้วันนี้ให้ได้เนาะ
มันได้ห้าแล้วติ
ตัวสำคัญที่สุดตัว
แผนพังที่แต้มกันไว้พี่น้อง
นี่ที่เป็น ที่ข้างหน้า
นี่เขียนใส่ระเบียงเมียเจ้าเป็นคนเขียน
ระเบียง ของโถงทางย่าง ของ ของ
ทั้งอย่างแมตรหาซิบ
ความเนี่ยฮะ ระเบียงสามเมตรบ่ตัวนี้ อืมอืมคือมามาเอาสีบ้านนี่ก่อนบัดนี้ สามเสาเนาะ
ให้เพิ่นเบิ่งแผนผังไปนำพี่น้อง ถือบ่ตะทำตัดออก
เออถูกแล้ว ได้ละ มาโอเค เอาประตูมา
นี่ตะปู
ปูยังปูหกบ่
แมทมา แมทมาคือแมทนี่ก็ได้ มีแมทตัวไหนมา
หาคือบ่ใส่ซะ
เหลือมีเสียง
นี่พี่น้อง
ไปเอาไปบ่ได้ก่อน
เบิ่งแผ่นพังแผ่นแผ่นพังไปนำเนาะพี่น้องที่เขาแต้มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ยันไอ้กระหน้าเพิ่นกับบ่จื้อเนาะต้องเบิ่งไปนำ
ตอกตะปูใส่นี่ เอาค้อนมา เอามาเป็นขู่นะตะปูนะ
เออขออยู่ดีพอ
ก็ขอ
คือมันได้เงิน
ความยาว เก้าเมตรเนาะ นั่นแหละเอาแจเสาแล้วมัน เอาแมทมา แมทกู เออแมทแมทใหญ่เลย
เน็ตจะส่งส่งไว้
แมทน้อยก็คือ
เดี๋ยวพี่
ตอกตะปูใส่รถนี่
แล้วก็ปุ้ย ตอกได้ปะ
ตอกหนึ่งสองตัวนี้ก็ต้องตอกด้วย
เออตอก
หัวกลางเสาตัวนี้
มาทันไป
แต่มันเห็นอยู่ว่ามีแมทอยู่นะ ตอกลงประมาณเส้นหนึ่งก็ได้ละ
พอปะ
อีกหน่อยนึง
พอแล้ว
อยู่เนาะ สมุดเก้านี่ฮะก็ต้อง เมตรสี่สิบเนาะ เติมยังสี่เมตร สี่เมตรห้าสิบกลางเสา แม่นแล้ววะ
ไปอย่างห่างไปเลยนะ
ตอกข้างหน้าแล้วเอามาตอกข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อ
มามาตอก
เอาอีกสองตอกกลางก่อน
สี่เมตรห้าสิบ
พอแล้วแหละ
เออสี่เมตรห้าสิบเลย ตรงตรง ตอกกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเขาเรียบร้อยทอนเนี่ย
<laughs>
มันเองที่อยากซื้อนะตอกตะปูคนหนึ่งเปียกอยู่เลย
อืม เปียกเลย
เออก็เอามาได้เปียกที่อยู่นะครับ
พอแล้วพี่ครับ
อืม กลางเด้อ ตัวกลางแล้ว
ตัวกลาง
ที่นี่เพียกเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาใส่เสื้อแขนยาวก็ทำบ่ฮ้อนบ่ บ่เตะก็บ่ใส่เสื้อแขนยาว เสื้ออ่อนพี่น้องเอ้ย
เย็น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  ทนแดดทนทน
มือมันคล้องให้ดูแล้วเนาะ
เนี่ยเปียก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 เฮา โอเคถูก อันนะ นี่ลำพองเฮา ต่อเลย เออมันโหลดคิดฮอดอยู่บ้าน คิดฮอดแบบนี้
มาเบิ่งพี่น้องทางนี้จะเฮ็ดหยัง ข้าจะมีห่มพี่น้องเอ้ย อาสบายดีป้าลุงดูหัน
สบายดี
โอ
เฮ็ดจ้กพี่น้องเฮ็ดจกขุดนี่ล่ะ บาเต้เพิ่นเอาไม้มาให้ล่ะ
ได้ประมาณนี้
ขุดคุม ได้ก็ได้ทากมันจากง่าย
ใหญ่นัก มันจะไม่ตานั่นนะไม่ยังเป็นอยู่ไหม หามันแหน่
ข้าจะมีห่มให้จุเพิ่นนั่งเนาะพี่น้องเลย ห่มมาห่มต้นไม้อันอยู่ดินเขาพี่น้องเลย อืมนั่งไข่มุกก็นอน ตะแบงอะ ติดพอเฒ่าแห้งตะแบงเข้าอีกว่าพอผ้าพอ
มันบ่เข้า
ของแท้ได้ผ้า ไอ้ก็น่าก็ทำการเน่งเพียกได้พี่น้องเด้อ
มันมากับเบิดเบิดแล้ววะแมลงจังเบิ่ง
ทำการเน่งเพียก
ค่ำแล้ว
กดมันเนี่ย
โอ้ ไอ้ก็น่าทำการเน่งเพียก
มันก็นี่ขึ้นมาอีก
เน่งแต่คนไม้
เศร้าเด้อแล้วก็มันก็เป็นสี่เหลี่ยมแหละ
ไม่ไฟนะ
อันนี้เขาก็เล่งเพียกแล้วเลยพี่น้อง เขาตะหอนลายพี่น้อง แล้วก็ไม้ เสาหลักพี่น้องเจ็ดอัน วางเสาพี่น้องเลย นี่ก็เป็นห้อง ห้องนอนพี่น้อง ห้องนอน เบื้องเบื้องนี้พี่น้อง ติดกับห้องน้ำ วางเรียบร้อยเลยพี่น้อง ที่ไม้เขาจุดว่าไม้เหม็นก็เป็นเสาพี่น้อง เป็นเสา รวมหมดน่ะไล่เป็นละมาตกอยู่ประมาณ สิบเก้าเสาพี่น้องเติมอีกสองเสา เอาวางเรียบร้อยวางเพผังเรียบร้อยเลยพี่น้อง มีแต่มืออื่นครับมือแรงก็สิได้ขุดพี่น้อง
เมื่อย
เจ้าเมื่อยจะมาจะดังอยู่เลย
โอ้ยของกระย่างซื้อเครื่องซื้อของให้ชุมเจ้าดิสัน
เออเออ หยอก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 พี่น้องเอ้ยคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ย ขอลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ดีใจหลายพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สวัสดีพี่น้อง